สวัสดีครับ Biztalk Auto วันนี้อยู่ที่งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็แน่นอนที่เราอยู่ณตรงนี้ก็คือบูธของทางบริษัท Honda นะครับ ซึ่งจริงปีนี้เนี่ยทาง Honda เนี่ยจัดทั้งหมด สาม โซนนะครับ ก็คือโซนที่เป็น Product นะครับ แล้วก็โซน Innovative และอีกโซนนึงคือโซน Lifestyle นะครับ แล้วแต่ละโซนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามผมจะพาไปดูกันในบูธของ Honda ครับ และจุดแรกที่เราจะพามาดูในบูธ Honda นะครับ เป็นถือว่าไฮไลท์ในของโซน Product Zone เลยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือนี่ครับ เจ้า Honda City Hatchback Drival นะครับ เขาจับ Honda City Hatchback รุ่น อาร์ เอส นะครับ มาใส่ชุดแต่งเพิ่มนะครับ แต่อยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ยมีความ rare ความ limited เพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้อ่ะเรามาดูกันนะครับ ความสวยงามของรถรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเอามาในโซนสีขาวมุกนะครับ ตกแต่งกับชุดแต่งที่สลับสีขาวดำนะครับ นี่เราก็ดูจะมีสเกิร์ตหน้านี่เป็นสีดำแล้วนี้เป็นเหมือนลายเหมือน Kevlar นะครับ นี่ก็ดูมีความมีไฟตัดหมอกด้านล่างนี่ตกแต่งดำแดงขาวดำแดงเป็นไง ด้านหน้าก็จะมีความดุมากขึ้นนะครับ ก็ล้อแม็กก็ยังเป็นลายแม็กฮอนด้านะครับ นี่ สวยงามให้มาอย่างซีรีส์หนึ่งแปดห้านะครับ หกสิบ อาร์ สิบหก แม็ก สิบหก นิ้วนะจ๊ะคันนี้มา ดูมาเรื่อยๆก็จะกระจกก็จะเป็น two-tone สลับสีคือคันนี้เนี่ยชุดแต่งเนี่ยถือว่าตกแต่งมาในโซนที่เรียกว่า ขาวดำและแดงนะครับ หลังคาเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับรถได้มากขึ้นสลับขาวดำขาวดำนี่มือจับประตูสีดำสเกิร์ตข้างสีดำสปอยเลอร์ด้านบน ที่เป็นสีดำนี่เป็นสีดำตกแต่งเหมือน งานเหมือนดูเหมือนเป็นลายเหมือนลายคาร์บอนนะครับนี่เป็นลายตารางถักๆอย่างนี้ด้านล่าง ยาวนี่ สลับขาวดำ เป็นชุดแต่งที่แบบว่ามีความสวยงามเท่แล้วก็ดุดันมากนะครับ
รุ่นนี้ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือโลโก้ H Mark สีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โลโก้รุ่นย่อยพิเศษเขียนว่า Drival เห็นเด่นชัดเจนนะครับ
นี่ก็มาดูแน่นอนนะครับ City เนี่ย Hatchback เนี่ย ค่อนข้างขึ้นชื่อว่ารถเล็กแต่พื้นที่เยอะนะครับ คือพื้นที่การเก็บสัมภาระของเขาเนี่ย เอาจริงเราเคยใช้ City มาก่อน มันกว้างมากจริงๆ แล้วมันแบบพับแล้วมันเรียบไปเลยอะ ดูดิ เนี่ยดูดิพับแล้วแบบ มันเรียบไปเลยอะ เฮ้ยมันลึกมากเลยนะจริงๆ ด้วยความที่เราอะเคยใช้รถแบบนี้มามันก็จะแบบ ชอบตรงที่ พื้นที่การเก็บของข้างหลังเนี่ยกว้างมากคุณสามารถขนอะไรก็ได้ที่มันมีความค่อนข้าง ลึก แล้วก็เอานอนเข้าไปเลย นี่ ถือว่าแบบการเก็บของเขาแบบเยอะมาก แต่รถเขาว่าคันไม่ใหญ่นะ รถเขาคันใช้ไซส์ในเมืองเนี่ยกำลังดีนะเราก็ไปดูเบาะหลังว่าเฮ้ยรถคันแค่นี้ข้างในเนี่ยนั่งสบายไหมนะครับ เราจะมาดูด้านในกันต่อ เบาะเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัดสีดำแดงนี่เป็นเบาะเบาะหนังนะครับ นี่หนัง แล้วก็มีตัดเส้นสีดำสีแดงเห็นไหมจะมีสีแดงอยู่ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้ดูแบบเฮ้ยรถมันดูเท่ว่ะ ดู cool ดูซิ่งว่ะ แบบสีดำแดงอะไรเงี้ยตามสไตล์ อาร์ เอส ของ Honda อยู่แล้ว ก็จะเป็นดำแดงนะครับ นี่แล้วก็รถก็มีที่พักแขนมาให้ด้านข้าง นี่มีที่พักแขนมา มีที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับ แต่จริงๆนะ หลังๆเนี่ยรถเดี๋ยวนี้มีแอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนะ แอร์ผู้โดยสารแถวหลังเนี่ย นี่ค่อนข้างแบบคนหลังค่อนข้างสบาย แต่ก่อนเนี่ยต้องเปิดแอร์แรงจากคนหน้าเพื่อให้คนหลังเย็น ถ้าคนหลังเย็นคนหน้าหนาวแน่นอน อันนี้มีมาให้นะครับ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องอีกเช่นกันนะครับ ถือว่าข้างหลังให้มาดีนะเดี๋ยวนี้ เรามาดูในส่วนของคนขับนะครับ ก็พวงมาลัยเป็นทรงกลม Honda นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Honda เนี่ยให้ Honda Sensing มาเนี่ย คือระบบความปลอดภัยของ Honda แม้ว่าจะเป็นรถคันเล็กไซส์เล็กนะครับ แต่ให้ระบบความปลอดภัยให้ระบบการขับขี่ที่เต็มมากๆนะครับ ความปลอดภัยแน่นอน นี่ ตรงนี้ก็เป็นชุดที่ปรับแอร์นะครับ ระบบแอร์ต่างๆ มีช่องชาร์จไฟให้ power outlet สิบสอง โวลต์ มี ยู เอส บี Type A ให้ สอง ช่อง นี่ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่เก็บของ ค่อนข้างเป็นรถที่มีช่องเก็บของเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเลยนี่ ทีนี้เราก็มาดูของขุมพลังของเจ้า City Hatchback Drival กันบ้างนะครับ นี่ก็คือเครื่องของเขานะครับ เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็น e:HEV ขับเคลื่อนด้วยผสมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้แรงบิดมอเตอร์เนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะครับ ส่วนราคาของเจ้า Honda City Hatchback Drival นะครับ อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มจองวันนี้ และอยากจะบอกว่ามีเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ แต่ Honda ก็ยังจัดเต็มให้โปรโมชั่นกับลูกค้าอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นกันครับ
เรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ มาพร้อม สอง ข้อเสนอพิเศษ เมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถึง เจ็ด เมษายน และรับรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถึง สามสิบ มิถุนาทางเลือกที่ หนึ่ง ครับ Double Smile Plus ผ่อนเบาดาวสบาย เลือกผ่อนได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ ค่างวดเริ่มต้นเพียง แปดพันหนึ่งร้อยแปด บาท หรือเลือกดาวต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางสำหรับทางเลือกที่ สอง ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้าของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และครอบครัว Honda และดอกเบี้ย สอง จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าทั่วไป พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง และข้อเสนอพิเศษ รถเก่าแลกซื้อรถใหม่ เมื่อนำรถของ Honda มาขายและออกรถ Honda City Hatchback Drival ใหม่ ที่โชว์รูม Honda รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาท หรือเมื่อนำรถยนต์คันเดิมยี่ห้อใดก็ได้มาขาย และออกรถ Honda City Hatchback Drival ใหม่ ที่โชว์รูม Honda รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เมื่อจองรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง เจ็ด เมษายน และรับรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะครับ
และนี่ที่อยู่ข้างๆผมคันนี้ก็คือเจ้า Honda e:N1 นะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Honda นะครับ ที่เขามาเปิดตัวเปิดราคาในงานนี้เลยนะครับ แต่เรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าคันนี้กันก่อนนะครับ อย่างสเปคของ Honda e:N1 นะครับ ก็คือมอเตอร์เนี่ยให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ชาร์จ หนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้สูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยนะครับ นี่ก็คือโฉมหน้าค่อนข้างสวยงาม ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นแบบว่า Adaptive ด้วยนะครับ ไฟหน้าถือว่า มีระบบเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ความปลอดภัยของคันนี้ก็คือเป็น Honda Sensing นะครับ แบบว่าความปลอดภัยจัดเต็มระบบนะครับ ด้านข้างเนี่ยตัวรถเนี่ยก็จะค่อนข้าง โค้งมนนะครับ แล้วก็ด้วยตัวเสาเนี่ยกับกระจกเนี่ยก็จะสลับเป็นสีแบบ ทูโทน นะครับ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ แล้วอยากจะบอกว่า Honda e:N1 ตัวนี้ มี Blind Spot มาให้ที่ปลายกระจกด้วยนะครับ นี่ถ้าเราจะเห็น สัญลักษณ์ตรงนี้ นี่ข้างๆ นี่ตรงนี้ไม่มีการเตือนมาด้วยนะครับ
และยังมีระบบเตือนเมื่อมีรถผ่านขณะถอย กล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุม สาม ระดับ เซ็นเซอร์กะระยะ แปด จุด ระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยอีกด้วยครับ
มาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ อ่า นี่ด้านหลัง ภายในเนี่ย ด้านหลังเนี่ยห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ด้านหลังเนี่ยพับได้แบบ หกสิบสี่สิบ พับลงไปนะครับ นี่เราจะพับจากด้านหลังนี้ อ่า หรือจะพับจากด้านในก็ได้ นี่พับให้ นี่พับไปอย่างนี้นะครับ นี่ ไปเพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บสัมภาระด้านหลังให้ มีความลึกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดู ความสวยงามของด้านท้ายกันบ้าง นอกจากจะดูด้านในแล้วเราต้องดูด้านนอก นี่ ด้านนอกก็ไฟท้ายเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ขีด ยาวนี่ทรงนี้เลย มีโลโก้ Honda โลโก้ e:N1 นะครับ แปะ ก็ยังเป็นคงคอนเซ็ปต์แบบแบบทำเป็นสีแบบ ทูโทน นะครับ สองสี นี่ขาวมุก แล้วก็ เป็นสเกิร์ตด้านล่างเป็นสีดำเงานะครับ นี่เรามาดู ส่วนภายในนะครับ นี่เราจะ ห้องโดยสารด้านในเนี่ย ก็ ค่อนข้างกว้างนะครับ ตามสไตล์ Honda คือค่อนข้างแบบกว้างอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะ โล่งๆหน่อยพื้นที่ legroom เหลือเยอะนะครับ มีด้านหลังเนี่ย มี ช่องแอร์ให้ด้วยสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็ มี ยู เอส บี นะครับ Type C ให้สองช่องอยู่ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องแอร์นี่ ก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หุ้ม อ่ะไป ด้านในจะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของห้องคนขับกันบ้างนะครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรงกลมนะครับ แล้วเป็นแบบ multi นะครับ ก็สามารถมี Cruise Control นะครับ มีแบบว่าเลือก Adaptive ซ้ายขวาได้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยข้างนี้เป็นฟังก์ชันของ Volume นะครับสำหรับหน้าจอแสดงผลการที่เป็น Entertainment เนี่ย อันนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะครับ เป็น
แบบ Advanced Screen ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มี Wireless Charge ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่ง มีด้านหลัง สอง ตำแหน่งที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีก สอง ตำแหน่งนะครับ
แล้วเลื่อนลงมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นแอร์ ส่วนนี้เป็นไฟฉุกเฉิน พอเรามองลงมาอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบเลื่อนเกียร์นะครับ นี่ ลงมาอันนี้ Drive Mode คือระบบการขับเคลื่อน เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีที่วางแก้ว อ่า นี่ขึ้นมาด้านหน้า ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจอ ที เอฟ ที นะครับ สิบจุดสองห้า นิ้วก็คือจอของคนขับนั่นเอง ก็ตกแต่งเป็นแบบว่า ด้วยความมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หากเราดูนะครับ ตรงนี้เห็นได้ไหม จะเป็นสีฟ้า สำหรับเรื่องราคาของเจ้า Honda e:N1 นะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีดำนะครับ แต่ถ้าอยากได้สีขาวมุกแบบนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามพัน บาทนะครับ ก็จะได้สีขาวมุกเป็นทูโทนสีดำไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Honda e:N1 รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางค่าย Honda ครับ
แถมทาง Honda ยังให้การรับประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนมา แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ พร้อมข้อเสนอหากจองรถภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถึง เจ็ด เมษายนและรับรถภายใน หนึ่ง มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีส่วนลดพิเศษดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้าของรถยนต์ Honda และรถจักรยานยนต์ Honda ครอบครัว Honda อีกด้วยครับสำหรับลูกค้าทั่วไปดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี home charger พร้อมบริการติดตั้ง และสายชาร์จแบบพกพา ฟรีรับประกันคุณภาพรถใหม่ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ และยังเพิ่มแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงและค่าอะไหล่ตามตารางการบำรุงรักษาที่ได้ระบุไว้ในสมุดรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลครับ
นอกจากไฮไลท์ของ สอง รุ่นที่เราพาไปชมแล้วนะครับ Honda ก็ยังขนรถ line up ในกลุ่ม e:HEV มาด้วยนะครับ เราเริ่มดูรุ่นแรกที่อยู่ข้างๆเราก็คือ Honda เอช อาร์ วี e:HEV เป็นขุมพลัง Full Hybrid นะครับ
ที่ขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร และประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง เก้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว มีฟังก์ชันรองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว แบบ Advanced Touch ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ ในราคาเริ่มต้น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ที่นำมาโชว์ก็มีตัวแต่งที่เป็น อาร์ เอส นะครับ แต่อีกคันหนึ่งที่เราอยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็คือเป็น Honda เอช อาร์ วี Mugen นะครับ นี่เป็นไงหน้าตาจะไม่ได้เหมือนของ อาร์ เอส นะครับ ถ้าดูดีๆ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นกริลนะครับ ตะแกรงลงมาเป็นชั้นๆๆๆนะครับ และเส้นนี้ เส้นตรงนี้นะครับ เขียนว่า Mugen นะครับ นี่เป็นชุดแต่งที่ Honda นำมาจัดจำหน่ายขายให้ในรถของ เอช อาร์ วี ซึ่งก็จะมีแตกต่างแบบเล็กๆน้อยๆ ต่างจากชุดที่เป็น อาร์ เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กก็เป็นของ Mugen เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลายซึ่งต่างกันออกไปนะครับ ก็จะมีโลโก้ Mugen อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พอมองขึ้นมาเนี่ย เราเห็นกระจกด้านข้าง นี่เป็นลาย Kevlar นะครับ เป็นฝาครอบกระจก Kevlar นะครับ มีเขียนว่า Mugen ที่บังแดดตัวนี้ก็ Mugen สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะครับ Mugen ส่วนอีกหนึ่งคันก็คือชุดแต่ง Modulo นะครับ นี่ก็จะมีความต่างและ อาร์ เอส Mugen Modulo เนี่ยมีความต่างหมดนี่ด้านหน้า ทุกอย่างอยู่บนแพลตฟอร์ม Honda เอช อาร์ วี e:HEV นะครับ แต่แค่ชุดแต่งต่างกันออกไป แล้วมาถึงพี่ใหญ่ของกลุ่ม Line Up e:HEV นะครับ ก็คือ Honda Accord e:HEV นะครับ
กับขุมกำลังที่ผสมผสานกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ให้แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร สามารถขับได้ไกลถึง เก้าร้อย กิโลเมตร ด้วยน้ำมัน หนึ่ง ถัง มาพร้อมหลากหลายเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกอันล้ำสมัย เช่น Google Built-in ปุ่ม Expert Select Dial และยังมีไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารสามารถปรับเฉดสีได้ ระบบกล้องมองรอบทิศทาง ระบบเสียงพร้อมลำโพง Bose ถึง สิบสอง ตำแหน่ง และระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display
คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทครับ
ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทาง Honda ยังยก Line Up Full Hybrid นะครับ e:HEV ของ Honda มาให้ถึง หก รุ่นเลยนะครับ ก็คือ Honda Accord e:HEV ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ยังมี Honda CR-V e:HEV Honda เอช อาร์ วี e:HEV Honda Civic e:HEV และ Honda City Honda City Hatchback ที่เป็น e:HEV นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นสำหรับใครที่ยังชอบความเป็นเครื่องเทอร์โบของ Honda ก็ยังนำมาให้เลือกก็คือ Honda Civic Honda City และ Honda City Hatchback ส่วนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ สบายใจได้เลย เพราะว่าทาง Honda เนี่ยเขามอบเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ติดตั้งมาในทุกรุ่นย่อยเลยครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ Honda เขาก็จัดแคมเปญพิเศษ Honda Pro Hot รุ่นฮิตสำหรับแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมรับฟรี Honda Exclusive Care และฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี หรือ Double Smile Plus ดาวต่ำผ่อนสบาย เสริมความมั่นใจไปกับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid e:HEV ด้วยการรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปี และยังมีแคมเปญ Honda Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์เก่า Honda หรือรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆคันเก่ามาขายและออกรถ Honda คันใหม่ รับเพิ่มฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สี่หมื่น บาท สำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่ หนึ่ง มีนาถึง เจ็ด เมษายน และรับรถตั้งแต่ หนึ่ง มีนาถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
และนี่คือไฮไลท์เด่นๆสำหรับบูธ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากมาสัมผัสรถคันจริงก็มากันได้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก สำหรับบูธ Honda คือบูธ เอ ยี่สิบหก นะครับงานจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มีนาถึง หก เมษายนนะครับสามารถมาดูเลยได้เลยมีทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ให้คุณได้เลือกดูได้พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายหรือจะไปที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับเป็นแคมเปญเดียวกับงานมอเตอร์โชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ